สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ เราก็มาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะของเรากับคุณครูณสิมามั่นนวลเนาะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนกันเรื่องอะไรไป ครั้งที่แล้วเราเรียนกันเรื่องเซตนะคะ เซตคืออะไร อ่ะมาดู เซตมันคือการกล่าวถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆ เมื่อเรากล่าวถึงกลุ่มใดแล้วเราก็จะรู้ว่า ในสิ่งที่อยู่ในกลุ่มนั้นมีอะไรบ้าง ก็คือมันมีสมาชิกเป็นอะไรบ้าง การเขียนเซตนะคะ เซตมันจะเป็นวงเล็บปีกานะคะ แล้วก็จะมีสมาชิกอยู่ข้างใน สมาชิกเราจะคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคนะคะ เป็นการบอกถึงสมาชิกที่อยู่ข้างใน การเขียนเซตนะคะ มันจะมีอยู่สองแบบ นั่นก็คือการเขียนแบบแจกแจงสมาชิก แบบแจกแจงสมาชิกก็คือการเขียนให้เห็นเลยว่าในเซตนั้นมีสมาชิกเป็นอะไรบ้างนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือการเขียนแบบบอกเงื่อนไข เป็นการบอกเงื่อนไขว่าในสมาชิกนั้นมันจะมีอะไร แต่เราไม่ได้แจกแจงให้เห็นถูกไหมลูก นะคะ การเขียนเซตเนี่ยมันเลยมีอยู่สองวิธีสองแบบ คือการเขียนแบบแจกแจง สมาชิกกับเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะ ทีนี้ในเมื่อวานนี้นะคะ เราก็เรียนรู้กันไปแล้วว่า สัญลักษณ์ตัวตัว e ตัวน้อยๆเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นสมาชิกของหรือว่าอยู่ใน แต่ถ้ามีขีดเมื่อไหร่ก็คือไม่เป็นสมาชิกของหรือว่าไม่ได้อยู่ในนั้นนะคะ เซตว่างก็เรียนรู้ไปแล้วว่าคือเซตที่มันไม่มีสมาชิกอยู่ข้างใน มีสัญลักษณ์ก็คือเป็นเซตปีกาทั้งสองข้างแล้วไม่มีอะไรอยู่ข้างในกับวงกลมขีดค่านะคะ อันนี้คือเซตว่าง การหาจำนวนสมาชิกเราก็ดูไปแล้วนะคะว่าเราจะหาสามารถหาจำนวนสมาชิกได้อย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าเมื่อครั้งที่แล้วคุณครูสั่งแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง กอไก่ไปนะคะ นักเรียนทำได้ไหม เราจะมาเฉลยให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะ พอ เออ พอเป็นการเรียนรู้เนาะ อย่างแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง กอไก่หน้าที่เก้านะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลย แล้วจะได้เรียนรู้พร้อมกัน นะคะ เปิดไปหน้าที่เก้านะคะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง กอไก่ เขาบอกว่าจงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิก ข้อที่หนึ่ง เซตของสระในภาษาอังกฤษ สระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง หนูก็เขียนเลย วงเล็บปีกกาเปิด ตัว A คอมมา ตัว E คอมมา ตัว I คอมมา นะคะ คอมมาหรือจุลภาคนั่นเองนะคะ ตัว O แล้วก็ คอมมา แล้วก็ตัว U แล้วก็เซตปีกกาปิด ทีนี้มีนักเรียนถามว่าคุณครูขาหนูไม่เขียนเรียงกัน หมายความว่าหนูไม่ได้เขียนตัว A แล้วก็คอมมาตัว E ไปแบบนี้ หนูเขียนสลับตำแหน่งกันได้ไหมคะ แต่หนูมีเหมือนกันหมดเลยทุกตัว เพียงแต่แค่สลับตำแหน่งกัน ได้นะคะ เพราะว่าสมาชิกมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันทำไมกันสลับที่กันอันนี้นะคะ ได้เหมือนกันนะ อ่ะ แล้วทีนี้เขาบอกว่า หนูลองมาดูข้อ ตัวข้อหนึ่งใหญ่นะคะ แล้วหนูก็มาดูข้อที่สี่ เขาบอกว่าเซตของจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งร้อยมีเยอะไหม มีเยอะมากเลยนะคะ ข้อที่สี่เนี่ย เซตของจำนวนเต็มที่มีมากกว่าหนึ่งร้อย หนูก็เขียนตั้งแต่เซตหนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม ไล่ไปเรื่อยๆ พอไปถึงสักหนึ่งร้อยห้า หนูก็คอมมาแล้วก็ใส่ จุด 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 คือมันมีต่อไปไม่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นการเขียนแบบแจกแจงสมาชิก อ่ะ ลองมาดูข้อสองใหญ่ เขียนเซตแบบบอกเงื่อนไข บอกเงื่อนไขข้อหนึ่งย่อย หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า หนูก็เขียนเลย เซตนะคะ เซตนะคะ x โดยที่ x เป็นจำนวน เต็มบวก คี่นะคะ ที่มีค่าน้อยกว่า สิบ แบบเนี้ยนะคะ หนูจะบอกเงื่อนไข หนูอาจจะบอกเงื่อนไขไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาเราเขียนแจกแจงสมาชิกออกมาเนี่ย มันต้องได้ทำไมผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะคะ อ่ะ ลองมาดูข้อสาม ข้อนี้จะผิดกัน หลายคนมาก เขาบอกว่าจงบอกจำนวนสมาชิกของเซตต่อไปนี้ ข้อหนึ่งย่อย A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนูว่ามีสมาชิกกี่ตัว ข้อนี้มีสมาชิกแค่หนึ่งตัวนะคะ ทำไมมีหนึ่งตัว เพราะว่าเขาได้ใส่คอมมาไหมลูก ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ย A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่หนึ่งตัว อ่ะ หนูมาดูข้อสอง เซต B มีสมาชิกเป็น ศูนย์ เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม และเป็น สี่ เพราะฉะนั้นเซต B มีสมาชิกทั้งหมด ห้า ตัว เห็นไหม เซตของเรานะคะ เวลาเขียนสมาชิกคุณครูบอกเสมอว่าเราจะใส่คอมมาหรือว่าจุลภาคเข้าไปนะคะ อ่ะ เรามาทบทวนกันบ้างแล้ว วันนี้ ดูซิเรามาเรียนกันเรื่องอะไร วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง เซตจำกัดและเซตอนันต์นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อนี้ หนูหยิบหนังสือเปิดหน้าที่หกนะคะ หน้าที่หก เซตจำกัดและเซตอนันต์ มันคือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ หรือศูนย์ เรียกว่าเซตจำกัด เซตจำกัดนะคะ พูดง่ายๆก็คือ เวลาเราเขียนออกมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเขียนแบบแจกแจงสมาชิก หรือเขียนแบบบอกบอกเงื่อนไขเนี่ย เราสามารถรู้ได้ว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ นะคะ เราสามารถบอกได้ว่ามันมีเท่าไหร่ แล้วทีนี้ เซตอนันต์ล่ะ อนันต์คือมากมาย มากมายคือเราไม่รู้ว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ อย่างตัวอย่างแรก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จุด จุด จุด ไปเรื่อยๆ คือเราไม่รู้ว่ามันมีเท่าไหร่ มันมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ มันสิ้นสุดที่ตรงไหน แบบนี้เขาเรียกว่าเซตอนันต์นะคะ สังเกตนะคะลูก เวลาเขาใส่จุด จุด จุด จะมีแค่สามจุดเท่านั้น ห้ามใส่น้อยกว่าสาม ห้ามใส่มากกว่าสามนะคะ มันจะมีแค่สามจุดเท่านั้นเนาะ อันนี้คือเซตจำกัดและเซตอนันต์นะคะ ต่อไปเอกภพสัมพัทธ์ เอกภพสัมพัทธ์นะคะ มาเป็นการเขียนเซตเนี่ย เราจะต้องบอกขอบเขตหรือสิ่งที่เราต้องการจะศึกษา หรือสิ่งที่เราต้องการจะพิจารณาไว้นะคะ เราเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์หรือว่า universe นะคะ universe เราจะเขียนด้วยตัว U พิมพ์ใหญ่นะคะ เมื่อเราตกลงแล้วว่าเราจะศึกษาสมาชิกของใดๆ จะไม่กล่าวนอกเหนือจาก universe universe คือสิ่งที่เราต้องการจะศึกษา อย่างเช่น คุณครูต้องการจะให้ universe ของคุณครูคือนักเรียนโรงเรียนหันคาราชรังสฤษฎิ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณครูจะศึกษาคือนักเรียนโรงเรียนหันคาราชรังสฤษฎิ์ คุณครูจะไม่ศึกษาคนอื่น ไม่ศึกษาลงนักเรียนโรงเรียนหันคาพิษ ไม่ศึกษานักเรียนโรงเรียนวัดท่าโบสถ์ไม่ศึกษาอะไรเลย จะศึกษาแค่นักเรียนโรงเรียนหันคาราชรังสฤษฎิ์นะคะ เพราะครูกำหนด universe ว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนหันคาราชรังสฤษฎิ์ โอเคไหมอ่าพอได้นะคะ ทีนี้หนูมาดูเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ที่เราพบบ่อยๆเลยก็คือ n เขาจะใช้ตัวย่อนะคะ ตัว n คือจำนวนนับ จำนวนนับคืออะไร ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือสิ่งที่เรานับ ถูกไหมลูก เราไม่มีการนับลบหนึ่ง ลบสอง ลบหนึ่งจุดเจ็ดห้าเงี้ย เราไม่ได้นับ ถูกไหม เพราะฉะนั้นจำนวนนับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ Z บวกคือจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคือที่มันเต็มที่อะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะ อย่างเช่น หนึ่งบาท สองบาท สามบาท ไม่ใช่ สามบาท ห้าสิบ สตางค์ มันเต็มไหม มันไม่เต็มนะคะ แบบนี้นะคะ คือเซตของจำนวนเต็ม Q คือจำนวนตรรกยะ ตัว Q แล้วมีตัวอะไรห้อยๆข้างบนน่ะ คือขีดข้างบนน่ะ แทนจำนวนอตรรกยะ และ R คือจำนวนจริงนะคะ ทีนี้ เราก็มาดูกันว่าเซตที่เท่ากัน เซตที่เท่ากันคืออะไร อ่านหนูดู เซต A คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เซต B คือ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง เหมือนกันไหมลูก เหมือนกัน มันแค่ทำไมกันเท่านั้นเอง สลับตำแหน่งเหมือนที่ครูเคยพูดไป เพราะฉะนั้นเซต A กับเซต B อ่ะ มันมีสมาชิกเหมือนกันเลย แม้ว่าลำดับของมันจะต่างกัน ก็คือเซตเดียวกัน มันเหมือนเซตเดียวกันเลยไหม อ่ะ มันก็คือเซตเดียวกัน เพราะฉะนั้น สองเซตนี้มันเลยเท่ากันนะคะ แล้วก็เขียนไว้เลย เซต A เท่ากับเซต B นะคะ หรือเขียน A เท่ากับ B แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าเซตของเราต้องเป็นตัว พิมพ์ใหญ่นะคะอ่าพอมาถึงตรงนี้แล้ว บทนิยามมันก็คือการที่คุณครูบอกไปแล้วว่าเซต A กับเซต B มันจะเท่ากัน ก็หมายถึงว่าสมาชิกทุกตัวต้องเหมือนกันนะคะ สมาชิกเท่ากัน อ่ะหนูมาดู อย่างตัวอย่างข้างล่างนะคะ A เท่ากับมีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม B คือ หนึ่ง สอง หนูว่ามันเท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเซต A มันมี สาม เซต B ไม่มี สาม นั่นเองนะคะ เห็นไหม ถ้าไม่เท่ากัน หนูก็เขียนเครื่องหมายไม่เท่ากับกัน แค่นั้นเนาะ อ่า ทีนี้เรามาพิจารณาดูซิว่าตัวอย่างที่สามนะ มาพิจารณาดูซิว่าเซตในข้อใดบ้างเท่ากันและข้อใดไม่เท่ากัน ข้อที่หนึ่ง เซต A คือ หนึ่ง สอง สาม เซต B คือ สาม สอง หนึ่ง หนูว่ามันเท่ากันไหม เท่ากันนะคะ เพราะสมาชิกทุกตัวของเซต A ก็เป็นสมาชิกของเซต B สมาชิกทุกตัวของเซต B ก็เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ อ่า ข้อสอง เซต C คือ P O S T นะคะ เซต D คือ S T O P มาสลับตำแหน่งกันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันทำไมกัน ก็เท่ากันนะคะ เป็นเซตที่เท่ากัน อ่า พอมาถึงข้อสามใหญ่ ดูซิ ดูก็รู้แล้วว่ามันทำไมไม่เท่ากัน เพราะว่าอะไร เซต E เซตตัว E พิมพ์ใหญ่เนี่ยนะคะ มันมีอะไร ตัว E พิมพ์เล็ก แต่ว่าเซต F มีไหม ไม่มี มันเลยไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างวันนี้นะคะ เรียนกันไป ทั้งทบทวนของเก่า ทั้งได้ของใหม่นะคะ ถือว่าวันนี้เนี่ยเราเรียนกันได้เยอะเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันนะคะ ฟังคุณครูไม่ทันเลย ฟังยังไม่เข้าใจนะคะ หนูสามารถดูวิดีโอนี้ย้อนหลังได้นะคะ หนูพิมพ์ไปใน YouTube เลยว่าคณิตกับครูนกนะคะ มันจะมีวิดีโอย้อนหลังสิ่งที่เราเรียนลงไปข้างในนะคะ คณิตกับครูนก หนูพิมพ์ใน YouTube ได้เลย แล้วก็ดูย้อนหลัง ดูซ้ำๆจนเข้าใจนะคะ หรือว่าดูแล้วไม่เข้าใจจริงๆนะคะ ก็สามารถสอบถามครูมาได้เนาะ อ่ะ วันนี้ วันนี้นะคะ อ่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ เราก็ศึกษาอ่านในนี้ได้นะลูก มันเป็นการบอกอะไร มันเป็นการเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะ อ่ะ ดูก่อนก็ได้เนาะ เซต A ทำไม เซต A เป็นจำนวนคู่ เซต B เป็นจำนวนคี่ มันจะเหมือนกันไหมลูก มันก็ไม่เหมือนกัน มันก็เลยไม่เท่ากับกันนะคะ แล้วถ้าเซต A กับเซต C อ่ะ เซต A กับเซต C มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเซต A เป็นจำนวนคู่ ดูดูเซต C เป็นจำนวนอะไร เป็นจำนวนคี่นะคะ แต่เซต B กับเซต C หนูว่ามันเท่ากันไหม เท่ากัน เพราะมันทำไม เหมือนกัน มันเป็นจำนวนคี่บวกเหมือนกัน นั่นเองนะคะ หลักการดูง่ายๆเนาะ อ่ะ เรามาดูแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง กอไก่กันดีกว่านะคะ อ่า ทำข้อ ข้อหก ข้อหก แล้วก็ ข้อเจ็ดนะคะ ทำข้อหกกับข้อเจ็ดโดย เลขที่คู่ก็ทำข้อคู่ย่อยนะคะ เลขที่คี่ก็ทำข้อคี่ย่อย อย่างข้อหกนะคะ เลขที่คู่ก็ทำสอง สี่ หก นะคะ เลขที่คี่ทำหนึ่ง สาม ห้า ข้อที่เจ็ดนะคะ เลขที่คู่ทำสองกับสี่ เลขที่คี่ทำหนึ่ง สาม ห้า โอเคนะคะ ทีนี้หนูก็เสร็จแล้วก็ส่งมาเหมือนเดิม มีปัญหาอะไรสามารถสอบถามกันได้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะคะ คุณครูอาจจะมีนัดเรียนแบบออนไลน์นะคะ เรียนแบบสดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ